กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับหากว่าจะติดตามผมนะเอาแบบรายละเอียดจุใจเนี่ยนะครับตอนเย็นนะฮะจันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเปิดช่องเนชั่นทีวียี่สิบสองนะครับนะพบกับผมนายยุคนชนข่าวกับทันข่าวค่ำเนชั่นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทียาวไปจนถึงสองทุ่มนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ไปติดตามกันได้ก็เป็นสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็มีสถานการณ์ข่าวซึ่งเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ได้รับทราบประเทศไทยของเราน่าเป็นห่วงนะฮะนะตอนนี้เนี่ยโดนเจาะไส้ในสเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับนะทั้งหน่วยงานรัฐนักการเมืองสส ที่เข้าไปมีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ รับผลประโยชน์แต่สุดท้ายก็ยังจับมือใครดมไม่ได้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลองค์กรอิสระหรือฝ่ายอะไรก็ตามแต่นะไม่สามารถที่จะไปดำเนินการเอาผิดนะ นักการเมืองไทยซึ่งคนไทยเชื่อว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอย่างแน่นอนซึ่งอีกสักครู่ผมจะอัปเดตให้ได้รับทราบแต่ก่อนอื่นก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของคุณกันจอมพลังวันนี้แกก็แถลงข่าวพร้อมกับประธานมูลนิธิ นะใครถามอะไรมาแกตอบหมดอ่ะ เอาตรงนี้ก่อนนะใครถามอะไรมาแกตอบหมดอ่ะ แต่คำตอบนั้นเนี่ยนะครับมันจะตรงใจมันจะถูกใจมันจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็แล้วแต่ละคนจะตัดสินคุณกันจอมพลังได้เลยใครใครสนับสนุนก็สนับสนุนไปใครไม่อยากสนับสนุนก็ไม่ต้องสนับสนุนจะต่อต้านก็สุดแท้แต่กันจอมพลังเขาก็ยอมรับในผลที่จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคุณณวัฒน์ไปช่วยถามเนี่ยมีคุณไอซ์รัชนกไปช่วยถามมีนางงามด้วยใช่ไหมคนหนึ่งผมก็ไม่รู้จักว่าเป็นใครก็ไปช่วยถามนะเขาก็ตอบนะวันนี้นักข่าวก็ไปถามผู้กองธรรมนัสด้วยผู้กองธรรมนัสก็บอกว่า คุณกันมือใหม่หัดขับทำอะไรไม่ค่อยคิดอ่ะนะอาจจะคิดน้อยไปหน่อยอะไรประมาณทำนองนี้เนี่ยนะแล้วก็เดินออกจากวงสัมภาษณ์ไปนะอะไรอีกอ่ะแล้วคุณกันจอมพลังก็บอกว่าคุณณวัฒน์อ่ะที่มาขอเงินคืน ห้าหมื่น บาทที่บริจาคไปเนี่ยนะครับคุณกันจอมพลังบอกว่าเงินคุณณวัฒน์เนี่ยคงเอาไปทำถนนหมดแล้ว นะเงินของคุณ คุณณวัฒน์เนี่ยเอาไปทำถนนหมดแล้วแต่ถ้าคุณคุณณวัฒน์อยากจะได้คืนจริงๆเนี่ย แกก็จะโอนเงินส่วนตัวคืนให้ แกก็จะโอนเงินส่วนตัวคืนให้นึกออกใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวบ่ายสองวันนี้กันจอมพลังจะไปยื่นหนังสือ ที่กระทรวงมหาดไทยเพราะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลมูลนิธิต่างๆให้ตรวจสอบตัวเองเลยให้ตรวจสอบกันจอมพลังเนี่ยว่ามีเส้นเงินเนี่ยนะครับไปโยงใยถึงธรรมนัสหรือไม่ นะแล้วหลังจากนี้กันจอมพลังก็จะเปลี่ยน มูลนิธิของผู้กองธรรมนัสออกไปแล้วก็ใส่มูลนิธิใหม่เข้าไป แล้วแกก็จะมานั่งเป็นประธานมูลนิธิเอง นะเนี่ยก็คือสรุปมันมีประมาณนี้นะครับแล้วยอดเงินบริจาคก็มีประมาณสองร้อยกว่าล้านเออ ไม่เคยถอนเป็นเงินสด คือเมื่อวานนี้ทนายเดชามาเปิดประเด็นบอกว่ามีการถอนเงินสดด้วย กันจอมพลังก็บอกว่าไปเอาหลักฐานมานะถ้าบอกว่ามีการถอนเงินสดเพราะไม่เคยถอนเงินสดไปเอาหลักฐานมาใช้วิธีการโอนเท่านั้นเพราะป้องกันการทุจริต เอ่อ อะไรอีกอะนะผมสรุปประเด็นให้ฟังนะครับมันก็มีประมาณเนี้ยนะมันก็อยู่ที่ว่าใครจะ เอ่อ ฟังกันจอมพลังกับเออประธานมูลนิธิแถลงแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ว่าจะฟังเขาหรือเปล่า เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ คนไทยฉลาดน่านะคืออย่าไปถึงขนาดบางคนก็ไปขยี้ขยี้ขยี้บางคนเขาเห็นเขาคิดแบบนั้นอ้าวก็เรื่องของเขา คนหนึ่งจะคิดแบบนี้เมื่อได้ฟังแล้วก็เรื่องของเขา มันก็เรื่องของใครของมันน่ะ นะ ถ้าแต่ว่าถ้าคนที่ถามเนี่ยยังไม่พอใจฟ้องเลยครับ ไปแจ้งความดำเนินคดีได้เลยว่ากระทำผิดกฎหมายหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบไหนบ้างเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น มันก็ แต่สิ่งหนึ่งที่ก็ต้องใช้คำว่าชื่นชมนะ คือเขาตอบทุกคำถาม ส่วนจะตอบดีไม่ดีตอบแบบแถหรือไม่แถพลิ้วหรือไม่พลิ้ว ทุกคนก็ไปตัดสินเขาเอาแต่อย่างน้อยๆเขาก็ พร้อมที่จะตอบทุกคำถาม ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวคุณณวัฒน์มาเขาก็ตอบนะคุณไอซ์มาเขาก็ตอบนางงามมาเขาก็ตอบ นักข่าวถามแกไม่ แกไม่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขอรีบจบการแถลงข่าวนี่แถลงข่าวสิบโมงเนี่ยเที่ยงกว่าไม่รู้เสร็จหรือยังเนี่ย นะแถลงข่าวสิบโมงก็ถือว่า ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตนเองได้ดีในการถามแล้วก็ตอบถามแล้วก็ตอบโชว์หลักสารหลักฐานเอกสารต่างๆพอนึกออกไหมครับเพราะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วล่ะว่าจะ เห็นหรือไม่เห็นด้วยตอบกับคุณกันจอมพลังคุณไม่เห็นด้วยคุณไม่ต้องไปสนับสนุนเขา นะ คุณก็ไม่ต้องไปสนับสนุนเขาก็แค่นั้นแหละ คนเห็นด้วยก็สนับสนุนเขาต่อเพราะเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำ มันก็มีเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าถ้ายังจะบอกว่าเอ้ยไม่ได้มันต้องผิดกว่านี้มันต้องลงโทษอ่ะก็ฟ้องเลยครับ ก็ฟ้องดำเนินคดีเลย มันมีเท่านั้น มันมีเท่านั้น นะ โอเคนะทีนี้เรามาดูเรื่องใหญ่ของเรากันดีกว่าซึ่งเราก็อยากให้สสฝ่ายค้านเราก็อยากให้อินฟลูเนี่ยถามรัฐบาลมากกว่ากันจอมพลังคือกันจอมพลังเขาไม่แค่เป็นคนดังนะ เขาเป็นคนดังคือบ้านเราเนี่ยคนดังมันมีซีนหมดแหละ คนดังนะคนดังๆบ้านเราทั้งวงการบันเทิงวงการไหนๆก็ตามแต่เนี่ยนะครับได้เปรียบหมดแหละ อย่าโลกสวยเลยเข้าใจป่ะใครก็ตามแต่เป็นคนดังอ่ะ นะ คนดังคนรวยบ้านเรามันก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับทีนี้เราก็อยากให้คนดังกันจอมพลังก็เป็นคนดังธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนั้นเนี่ยไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ไม่ได้มีกฎหมายในมือเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะเรียกร้องตอนนี้ต้องกดดันรัฐบาลนะก็อยากเห็นสสไอซ์เนี่ย บุกเข้าไปหาคุณอนุทินถึงห้องประชุมเลย นะเหมือนกับไปหา กันจอมพลังแบบเนี้ย นะ ไปหาเลยถึงห้องประชุมเลยบอกว่า มึงจะจัดการนักการเมืองชอช้างกี่โมงวะ ฮะ บิ๊กโจ๊กก็บอกว่ามีหลักฐานชัดเจนแค่กวักมือเรียกบิ๊กโจ๊กไปหาเนี่ย นะกวักมือเรียกบิ๊กโจ๊กไปหาบิ๊กโจ๊กก็บอกไปเลยว่าเส้นเงินสิบล้านของนักการเมืองชอช้างทุกวันนี้นักการเมืองชอช้างแม่งก็ยังเป็นสสอยู่นะ ทำไมไม่จัดการนักการเมืองให้เห็นเป็นนับหนึ่งก่อนนี่มันคือการถอนรากถอนโคน เราไปจัดการอะไรเขมรเนี่ยมันยากเพราะมันอยู่ในประเทศเขมรแต่ในประเทศไทยเนี่ย ทำไมไม่จัดการก่อน นะ ก็อยากให้คนที่ไปแห่ถามกันจอมพลังเนี่ยเนี่ยไปแห่ถามอนุทินถึงห้องประชุมเหมือนกัน อนุทินก็ต้องเรียกบิ๊กโจ๊กมาถามนะว่าชอช้างนี่คือใครชอช้างนี่คือใคร นะ คือตอนนี้เนี่ย ในวงการข่าวเขาก็รู้กันเยอะแล้วแต่มันพูดไม่ได้เพราะไม่มีอำนาจหน้าที่ไง ไม่มีอำนาจหน้าที่นะก็ต้องให้รัฐบาลเนี่ยจัดการสักทีหนึ่งเข้าใจป่ะนักการเมืองชอช้าง นะ นักการเมืองชอช้าง แล้วก็ต้องย้ำนะการนำเสนอข่าวเนี่ยไม่ไม่ต้องมีสีส้มสีอะไรหรอกไม่ต้องเป็นกล้าทำต้องไปเป็นไอ้พรรคอะไรสีน้ำเงินสีแดง คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ว่าแกมีบัญชีรายชื่อของนักการเมืองไทยที่ไปซุกเงินอยู่ที่กัมพูชาเจ็ดคน แล้วแกก็บอกเอง ว่าขอเวลาการตรวจสอบให้รอบคอบแล้วหลังจากนั้นแกก็จะเปิดเผย แต่อันนี้เข้าหน้าหนาวละบอกหน้าฝนเข้าหน้าหนาวกำลังจะสิ้นปีละรังสิมันต์โรมก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรังสิมันต์โรมเกรงว่าจะมีปัญหาปัญหาอะไร ก็ต้องเอารายชื่อเนี่ยไปให้อนุทินดำเนินคดีตามกฎหมายสิ คือตอนนี้ขี้เกียจไอ้มาเถียงกันละดำเนินคดีนักการเมืองเนี่ยนะ ดำเนินคดีนักการเมืองเนี่ยนะเป็นตัวเป็นตนเลย ทำแบบกับที่ขยี้กันจอมพลังนี่แหละ ทำแบบเดียวกันมาตรฐานเดียวกัน แต่วันนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบเต็มที่สุดก็คือรัฐบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อวานนี้สื่อเกาหลีใต้ก็นำเสนอตอนนี้แม่งรายงานข่าวก็ต้องรายงานสื่อเกาหลีสื่อเขมรสื่อพม่าสื่ออเมริกาก็ต้องเล่าให้ฟังให้ครบ สื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขานำเสนอนะว่าแก๊งสแกมเมอร์กำลังจะย้ายฐานเข้ามาในประเทศไทย เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาบุกไปปราบถึงเขมรเลยนะ เขมรเนี่ยมันกลัวเกาหลีใต้เพราะเป็นลูกพี่ใหญ่เพราะว่าให้เงินสนับสนุนนึกออกไหมฮะเพราะให้เงินสนับสนุนเขมรมันเขมรมันเลยกลัวเกาหลีใต้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ในเขมรแตกฮือหมดเพราะเกาหลีเขาโกรธเขาเอาจริงก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องการกวาดล้างการทุจริต แก๊งสแกมเมอร์หนึ่งมันก็เลยมาสร้างฐานอยู่ที่โอเสม็ดอยู่ตรงกันข้ามกับช่องจอมจังหวัดสุรินทร์โอ้โหภาพข่าวนะใหญ่โตมโหฬารเป็นเมืองเลยเป็นตึกเลยตึกสแกมเมอร์ทำเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นประชิดชายแดนอยู่แล้ว ประชิดชายแดน เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนไทยอะนะลักลอบออกไปอีกอะ ยิ่งชายแดนไอ้สุรินทร์เนี่ยยิ่งเป็นป่าอยู่นะ คุณผู้ชมเข้าใจป่ะ เป็นป่าเป็นภูเขาเลยนะชายแดนอีสานใต้อะเป็นป่าเป็นภูเขาออกง่าย ขนาดภาคตะวันออกเนี่ยเป็นพื้นราบนะมันยังลักลอบออกกันไปเลย นับภาษาอะไรกับภาคไออีสานเป็นป่าเป็นเขาถามว่าทำไมคนไทยไปอ่ะเอามันก็มีคนเห็นแก่เงิน มันไม่ได้โดนหลอกหรอกมันรู้หมดอ่ะมันไม่ได้โดนหลอก นะครับเพราะอะไรรู้ไหมค่าจ้างนะมันจ่ายกันนะถ้าคุณคือถ้าทำยอดได้นะ เดือนเป็นล้านนะครับ ทุกวันนี้มันก็มีคนไทยอ่ะที่ทำยอดได้ เดือนเป็นล้านครับไอ้ที่เราเห็นข่าวเราเห็นด้านเดียวก็คือไอ้พวกทำงานไม่ได้ทำยอดไม่ได้ก็โดนซ้อมโดนทรมานโดนไล่โดนเอาไปขายไง ไอ้พวกนั้นคือพวกทำยอดไม่ได้ไอ้พวกไม่มีฝีมือเข้าใจไหม ส่วนไอ้พวกที่มันมีฝีมือเนี่ยมันก็ทำเงินกันเดือนละเป็นหลายแสนหลายล้านมันก็เลยออกไปทำกันไง พอมันโดนจับพอมันโดนไล่กระทืบกลับมามันก็อ้างมันเป็นเหยื่อ ใครจะไปรู้มันได้เงินไปแล้วกี่บาทแต่ที่แน่ๆมันหลอกคนไทยด้วยกันเองนะ จนประเทศชาติเนี่ยเสียหายย่อยยับไปหมด เพราะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือไปจับไอ้พวกคนไทยนั้น มาดำเนินคดีให้หนักทั้งหมด จีนนี่เขาประหารเลยนะคุณผู้ชม นะไอ้อีคนไหนเนี่ยไปทำมาหาแดกแบบนี้เขาประหารเลยนะ ประเทศไทยพอกลับมาแม่งบอกเป็นเหยื่อ นะ ไม่ได้ต้องเด็ดขาดนะก็ต้องเรียกร้องรัฐบาลคือจับไอ้พวกนี้ได้หมดนะห้ามสงสาร ไม่งั้นเนี่ยแห่กันไปทำตามมันหมดจับได้จับขังคุกหมดเพราะประหารไม่เป็นประเทศเนี้ย ประหารไม่เป็น จับได้เอาเข้าคุกให้หมดแม่งหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วจะไปสู้จะไปสู้คดีอะไร สู้คดีอะไรเขาอุ้มมึงไปเหรอ ถ้าเขาอุ้มมึงไปเออมึงเป็นเหยื่อแต่ถ้ามึงออกไปเองอ่ะ มึงคือผู้ร้าย เข้าใจป่ะมึงคือผู้ร้าย เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยทำหรือยังวะผมยังไม่เห็นทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย นะ ก็ต้องดำเนินคดีให้เด็ดขาดนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งเพราะสื่อเกาหลีใต้เขานำเสนอเอง สื่อเกาหลีใต้เขานำเสนอแล้วสื่อเกาหลีใต้เขานำเสนอเขาบอกไงรู้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้มีแค่เขมรลาวก็ด้วยพม่าก็ด้วยไทยก็โดนไปด้วยเขาบอกที่ไทยก็มีแก๊งสแกมเมอร์อ่ะ อ้าวนี่สื่อเกาหลีใต้บอก ไทยก็มี ไทยก็มี เพราะฉะนั้นมันก็กระทบต่อการท่องเที่ยวหมดทั้งไทยเขมรพม่าลาว ไม่ว่าแต่เขมรเลยครับ และเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนจีนเทา รู้ไหมมันตั้งสำนักงานย่อยอยู่ที่ไหนลาดพร้าวกรุงเทพมหานครจับได้สามคน ที่ไทยก็มีครับ มันอยู่ได้ทุกที่ที่มันมีอินเทอร์เน็ต ยิ่งอินเทอร์เน็ตแรงๆเนี่ยมันยิ่งชอบเพราะประเทศไทยอินเทอร์เน็ตแม่งโคตรแรงเลย โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย เข้าใจป่ะ มันก็ย้ายฐานอยู่ที่ว่าจะจับกุมดำเนินคดีสุดท้ายเราก็วันนี้ทุกคนแม่งพูดถึงเขาว่านักการเมืองคือวันนี้จับบัญชีม้าแม่งก็จับไปเหอะจับไอ้พวกลักลอบก็จับไปเหอะแก้ปัญหาไม่ได้ วันนี้ต้องฟาดลงมาที่นักการเมืองได้แล้ว นักการเมืองคนนั้นเป็นใคร เป็นใคร วันนี้ก็พูดกันมา สามสี่ วันละชอช้างชอช้างก็ยังไม่เห็นรัฐบาลทำอะไรเลยนะครับ เพราะนั้น นักการเมืองประชาชนทุกคนต้องกดดันไปที่รัฐบาล ให้จัดการนักการเมืองก่อน ซึ่งมันมีอยู่แล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกเองว่าแกมีหลักฐานรังสิมันต์โรมก็บอกเองว่ามีตั้งเจ็ดชื่อ แล้วทำไมเราไม่จัดการ นะ อ่ะจัดทำในระดับมาตรฐานเดียวกับกันจอมพลังนี่ก็ได้อะ กันจอมพลังเขาก็เป็นคนธรรมดาเขาไม่ได้มีอำนาจนะ เขาแค่เป็นคนมีชื่อเสียงอะนะเขาเป็นคนมีก็เหมือนกับอินฟูหลายคนนั่นแหละพอมีพอมีคนติดตามเยอะมันก็เริ่มมีบทบาท มันก็เริ่มมีบทบาทก็คล้ายๆกันนะบางคนเอาบทบาทไปขายของ เข้าใจป่ะบางคนเอาเอาไปทำมาหากินร่ำรวย บางคนเอาบทบาทหน้าที่ของตนเองไปช่วยคน นะบางคนก็ มันก็แล้วแต่คนจะใช้ชื่อเสียงไปทางทิศไหน ไปทางทิศไหน แต่วันนี้สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดเนี่ยนะครับก็คือการจับนักการเมือง การดำเนินคดีกับนักการเมือง นะ ทำหรือยัง เป็นหน้าที่ใครอ่ะอ้าวก็หน้าที่รัฐบาลนี่ไง นะไม่ใช่หน้าที่กันจอมพลังหรอกเรียกร้องผิดคนแล้วไม่เขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ขนาดนั้นเขาเป็นคนมีชื่อเสียง อืมอาจจะมี อาจจะมี connection หรือบางคนจะเรียกว่าเส้นมีสายโอ้โหแม่งเรื่องปกติกว่าของประเทศไทยนะถ้าอยากแก้ก็ต้องแก้กันอีกนานนะ ประเทศนี้เป็นระบบอุปถัมภ์ถ้าจะแก้ก็แก้อีกนานใครมีปัญญาจะมาแก้นี่ก็ช่วยหน่อยละกัน มันจะได้จบๆไปสักทีหนึ่งเหมือนกันจอมพลังเขาบอกอะ ว่ามีคนเนี่ยไปเสนอบอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลมันต้องเป็นหน้าที่ของอะไรก็ตามแต่ในการช่วยเหลือสังคมถูกไหมในการช่วยเหลือประชาชน กันก็ถามผมก็ถามนะแล้วเมื่อไหร่วะ กี่โมงวะ แต่วันนี้อันไหนที่เขาทำได้ไปก่อนเขาก็ทำไง มันคนละส่วนกัน นะ รัฐบาลมันจะปฏิรูปกันกี่โมงนักการเมืองมันจะทำงานให้กับประชาชนแบบประชาชนไม่ต้องพึ่งกันเองกี่โมงอันนั้นก็เป็นเรื่องของมันไง แต่เรื่องของภาคประชาชนอันไหนทำได้อันไหนทำก่อนอันไหนทำไวก็ทำไปเลย นะ มันเป็นคนละ บริบทกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็ต้องช่วยกันตรวจสอบนักการเมืองแล้วผมก็นำเสนอข่าวนี่นะนักข่าวนะครับนักข่าวก็เป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงก็ขยี้เรื่องนี้นะไปที่ตัวการของแก๊ง call center นะครับ เออนะโอเคนะนำเสนอข่าวชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาตามสไตล์ยุคนนะครับหากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่วงท้ายรายการผมก็มีแหนมยุคนนะขายมาหลายปีแล้วมีแหนมกับไส้อั่วถ้าสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาก็ได้นะครับเป็นแหนมรสชาติดีไส้อั่วรสชาติดีจาก
หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีม
เมืองปัวจังหวัดน่านอร่อยมากผมรับประกันเลยครับ บ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook Easy Yukhon Normal Yukhon หรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าค่าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นสามปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้ สองร้อยยี่สิบบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ เอ่อผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วแล้วมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่สามปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ น้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมีสองน้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริก แมงดากับน้ำพริกปลาร้าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาร้าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้ นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรเมืองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็ inbox กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ย